ก็ตอนแรกที่มะลิเจอตรงเนี้ย อาเฉินบอกว่า ชื่อมะลิทำให้เจ็บไม่ใช่หรอ
มันเป็นอดีตไปแล้วครับ ผมอยากเริ่มต้นใหม่กับคนชื่อเดิมครับ
ชื่อเดิมแต่คนใหม่แบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ถือว่าได้หนีอยู่
ได้ต่อ
อืม
ได้ต่อ
ใช่เลยครับ
เลข14ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมแล้วข่าวจัง ไม่เอาไม่อยากจีบไม่อยากเล่น story แบบว่ากับคนอื่นเดี๋ยวพอกลับมาเดี๋ยวไอ้นั่นอีก ถ่ายรูป
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปส่งข้อความคนอื่นดีกว่า ถ่ายรูปใส่ส่งข้อความคนในแก๊งดีกว่า
ทำไมได้ยินเสียงกระจกแตก
อะไรไม่ดีมั้งครับซ่อมให้ใหม่เลยได้ไหมครับ
ฮะ แล้ว
ดูหน่อยครับ
มันแตกไหมอ่ะ
บอกไม่บอก ข้างขวาแตก
เนี่ยครับ ข้างขวามันแตกแบบอยู่ดีมันก็แตกครับ
ชนหน้าดูด้วยครับเนี่ย
ข้างหน้ามันชอบหลุดอยู่แล้วอะ
จิบดิเพื่อนลุยดิ
เอาดิมึงเอาดิ
เฮ้ยลุยดิเพื่อน
เฮ้ยเอาดิช่างมันดิเอาดิ
เฮ้ยเอาเลยเพื่อนลุยเลย
ไอเรื่องเคยอยู่คนนี้มี
โอ้
สักครู่นะคะ
E นี่นะ O R เนี่ยนะ
เฮ้ยทางของเพื่อนไม่ใช่เหรอเนี่ย
เอาดิ
เฮ้ย
มึงเอาดิ
เฮ้ยเพื่อนเอาดิ
มึงเอาดิ
ช่างชื่ออะไรครับ
ชื่อมะลิค่ะ
อ๋อผมเฉินนะครับ
ค่ะ
ช่างมีแฟนยังครับ
ชื่ออะไรนะคะ
เฉินครับ
ไม่ใช่อาเฉินใช่ไหม
เฉินเดียวกันเลยครับเฉินห้าวหนาน
เฉินห้าวนานนะครับ
แล้วทำไมเสียง ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
นี่ฮะไม่ค่อยสบายอ่ะ
ไม่มีใครเหมือนเดิมไปตลอดหรอกครับ
ไม่มึงเอาบัตรให้เขาดูก็ได้ไหมเขาเผื่อเขาไม่เชื่อ
อ๋อ เรียบร้อยค่ะ
เออสรุปช่างมีแฟนยังครับเนี่ย
อ๋อเพิ่งเลิกกันได้2 อาทิตย์ค่ะ
มาเริ่มต้นใหม่กับผมไหมครับ
ใช่ ใช่ตัวจริงด้วย
สนใจมาเริ่มต้นใหม่กับผมไหมครับ
เอางั้นเลยเหรอคะ
นี่ถามไอ้เฉินก็ ถามว่าที่แฟนเก่าชื่ออะไร
แฟนเก่าชื่ออะไรครับ
คะชื่อลาซีค่ะ
ให้ผมตามไปกระทืบให้ไหมครับ
อ๋อ ปล่อยเขาไปนะคะ
อ๋อ เอาดิรู้ดิเขาโสด
มึงเอา
กระเป๋า
ด้วย
ดิเอาดิ
14 ค่ะคนชื่อกล่องชื่ออะไรคะ
เอาดิ
ขาวไปมึงเอาดิ
โอเคค่ะ
สุดเรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันไหมครับสนใจไหมครับช่าง
แต่ ก็ตอนแรกที่มะลิเจอตรงเนี้ย อาเฉินบอกว่า ชื่อมะลิทำให้เจ็บไม่ใช่หรอ
มันเป็นอดีตไปแล้วครับ ผมอยากเริ่มต้นใหม่กับคนชื่อเดิมครับ
ชื่อเดิมแต่คนใหม่แบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สาวอาเฉินเยอะไม่ใช่หรอ
ไม่มีครับตอนนี้ไม่มีใครเลยครับ
เห็นมีสาวแบบเปลี่ยนสาวบ่อยมาก
เอางี้ทักข้อความมาหาผมแล้วนะครับ55856พร้อมตอบตลอด
เบอร์กู
<laughs> เดี๋ยว
เฉินมึงเอาไปเลยเขา
ไว้เจอกันนะคะคะ
ได้ครับได้ครับช่างเบอร์ขอเบอร์หน่อยได้ไหมครับขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมครับ
เออ
เบอร์76495ค่ะ
ช่างเมอรี่ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ค่ะ
ไว้คิดถึงเดี๋ยวโทรไปนะครับ
โอเคค่ะไว้เจอกันค่ะ
นี่กูให้มุกมึงกูให้มุกนึง
อ่า
เดี๋ยวมึงบอกเขาว่า
อืม
เล่นดีปะวะจะเสียวปะวะ
แต่มีเรื่
มันต้องเสี่ยวอยู่แล้วแหละ
องจะปรึกษา ใช่
อย่าเลย
กลางกลางก้ามกึ่ง
คิดแล้วว่าอย่าเลยเหรอ
เอออย่าเลยดีกว่า เก่งแล้ว
น่าจะไม่มีใครอยู่เลย เขาถึงกับปรึกษากันเลยเหรอวะ อย่าโทรหาก่อนอย่าโทรหาก่อนบอกเขาคิดถึงเขาละ
อะไรนะ ฮะ
อย่าโทรหาก่อนบอกว่าคิดถึงเขาละ
เออเดี๋ยว
ฮัลโหลครับผมคิดถึงคุณมารีแล้วอะ
ฮัลโหล คะ
<coughs> ผมคิดถึงคุณมารีแล้วอะ
เพิ่งออกจากหน้าอู่ไปเมื่อกี้เอง
อ๋ออ๋อโทษทีครับ
<laughs>
<laughs> หาแต่เรื่องอย่ากลับมาก็โดนอีกโดนด่าจนได้อะช่างมารีคิดถึงจังเลยครับ
อาฟาน สวัสดีค่ะ
ถ้ามารีเรียกอะไรครับ
มารีเลข14ค่ะ
อ่ะผมให้
นี่ขอบคุณค่ะ
ครับ ไม่อิ่มบอกนะครับ
ค่ะ
เฮ้ยไอ้เฉิน
ว่าไงเพื่อน
เดี๋ยวมึงหยิบไอ้หัวผัดมาหน่อยนะกล่องอะ
เขาไปเขาน่าจะเอาไปแล้วมั้ง
ได้ปะ เฮ้ยมันมีอยู่ดิ
เขาพกไปอ่ะ
มันพกไปด้วยเหรอ
ใช่เหมือนพกไป
เดี๋ยวค่อยเอากลับมาที่นั่นก็ได้
ขอบคุณครับ
ไว้เจอกันค่ะ
เจอกันเจอกันครับ ดีใจแล้วแบบนี้ได้แล้วเดี๋ยวติดเป็ด
ไม่ติ๊บช่างมาเลยเหรอ
ให้ข้าวมาแล้วค่ะ
ให้ข้าวกับให้ไก่พอแล้ว
สวย
มีคนซวยเหรอ
สวยเลยไอ้ติ๊บ
เหยื่อติดแล้ว
สวย
งานนี้อายเจ็บเหรอ
โดยแล้วมึงอะ สวยกา
I show me.